สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ vitaday วิตามิน water โปรไบโอติกนะครับตัวนี้เป็นเครื่องดื่มรสองุ่นขาว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากองุ่นขาวเข้มข้นผสมโปรไบโอติกและใยอาหารนะครับข้างหน้านะครับก็เขียนเนี่ยจ้าว่ามีวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะแล้วก็มีไฟเบอร์นะครับเดี๋ยวชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นกันบ้างแต่ก่อนกินนะครับตรงนี้นะครับก็เขียนได้นะครับว่าให้บริโภควันละหนึ่งขวดนะครับและก็ควรบริโภคอาหารให้หลากหลายครบห้าหมู่นะครับดังนั้นนะครับไอ้ของพวกนี้เราก็กินได้นะครับแต่ว่าอย่าลืมกินอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยนะจ๊ะมาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับรสชาติใหม่ขวดก็สวยดีนะครับสีฟ้าดูดูอะไรดูแบบเฮ้ยกลิ่นหอมดูสวยงามดีนะครับแล้วก็เฮ้ยกินโยเกิร์ตดีมากหลับตาให้พี่อันดมเนี่ยพี่อันนึกว่าเฮ้ยเฮ้ยเราโยกินโยเกิร์ตอ่ะเฮ้ย กินดีมากๆเฮ้ยโอเคเดี๋ยวคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ อ่ะกินหมดแล้วคราวนี้รีวิวรสชาติแล้วครับเออลืมบอกไปนะครับว่าตรงนี้นะครับน้ำตาลศูนย์กรัมนะครับแล้วก็พลังงานสามสิบแคลอรี่นะครับเฮ้ยเขาบอกว่าทำดีมากอ่ะคือเวลาเรากินเข้าไปเฮ้ยเรารู้สึกถึงความเป็นน้ำเปล่านะครับแต่กลิ่นโยเกิร์ตที่ออกมาเฮ้ยใช้ได้ดีมากนะครับเป็นกลิ่นโยเกิร์ตที่หอมและอร่อยอ่ะแล้วก็แบบว่าเป็นความหวานที่กำลังพอดีนะครับไม่ได้หวานมากนะครับใครชอบแบบอะไรน้ำที่มันมีกลิ่นของโยเกิร์ตอ่ะแล้วก็แบบกลิ่นหวานกำลังพอดีเฮ้ยไอ้ตัวนี้ได้เลยไอ้ตัวนี้มันใกล้เคียงที่ยี่ห้ออะไรนะแต่ไม่ใช่บีทาเก้นไม่ใช่บีทาเก้นกำลังนึกอยู่อ่ะ เดี๋ยวก่อน ตักบีทาเก้นอันอันนี้อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับบีทาเก้นน่าจะเป็นตระกูลพวกตระกูลดัสมิลนะใช่ใช่มันจะเป็นตระกูลดัสมิลอ่ะพี่อันจำไม่ได้นะว่ามันเป็นดัสมิลแบบไอ้ขวดสีส้ม หรือว่าไอ้ขวดน้ำตาลน้อยนะหรือสีเขียวจำไม่ได้แต่มันเป็นตระกูลอยู่ตระกูลดัสมิลนะที่มันเป็นเป็นสูตรพวกน้ำตาลน้อยอ่ะเพราะสูตรของน้ำตาลน้อยของดัสมิลนะมีสองขวดนะครับคือขวดสีส้มไฟเบอร์แล้วก็ขวดสีเขียวนะครับไอ้หญ้าหวาน เออไม่แน่ใจอ่ะถ้าเกิดมีสองอันนั้นนะครับอยู่ใกล้ๆเนี่ยให้ รีวิวได้นะครับว่ามันเหมือนอะไรโอเคครับแล้วจบการรีวิวคลิปนี้ไปเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ